สนับสนุนโดย บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน
ข่าวของบริษัทรถไฟฟ้ารฟท.จำกัด ซึ่งได้รับพระมหากรุณาธิคุณให้อัญเชิญผ้าพระกฐินพระราชทานประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ไปถวายพระภิกษุสงฆ์ผู้จำพรรษาการท่วนไตรมาส ณ วัดวรนาถบรรพต พระอารามหลวง จังหวัดนครสวรรค์ค่ะ นายสุเทพพันเพ็ง กรรมการผู้อำนวยการใหญ่บริษัทรถไฟฟ้ารฟท.จำกัด หรือผู้ให้บริการรถไฟฟ้าชานเมืองสายสีแดง เปิดเผยว่ากฐินพระราชทานเป็นกฐินที่พระมหากษัตริย์ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานผ้าพระกฐินให้แก่หน่วยงานราชการ องค์กร คณะบุคคล หรือบุคคลผู้ประสงค์ขอรับพระราชทานนำไปทอดถวาย ณ พระอารามหลวง ทั้งกรุงเทพมหานครและต่างจังหวัด และในส่วนของกฐินการ มีกำหนดระยะเวลาหนึ่งเดือน หลังออกพรรษาหนึ่งวัน ระหว่างวันแรมหนึ่งค่ำเดือนสิบเอ็ดถึงวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบสองของทุกปี พุทธศาสนิกชนก็จะร่วมทำบุญถวายผ้ากฐิน เพื่อเป็นการสืบทอดและทำนุบำรุงประเพณีสำคัญทางพุทธศาสนาให้เจริญรุ่งเรืองค่ะ ทั้งนี้เนื่องในเทศกาลกฐินพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้า พระราชทานผ้าพระกฐิน ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตามที่บริษัทรถไฟฟ้ารฟท.จำกัด ขอพระราชทานไปทอดถวายอย่างที่ชุมชนสงฆ์ ณ วัดวรนาถบรรพต พระอารามหลวง จังหวัดนครสวรรค์ ในวันศุกร์ที่ สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในเวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที โดยมีนายสุเทพพันเพ็ง กรรมการผู้อำนวยการใหญ่ บริษัทรถไฟฟ้ารฟท.จำกัด เป็นประธานในพิธีถวายผ้าพระกฐินพระราชทาน ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก พร้อมทั้งคณะผู้บริหาร เจ้าหน้าที่บริษัทรถไฟฟ้ารฟท.จำกัด รวมทั้งข้าราชการภาคส่วนต่างๆ ในจังหวัดนครสวรรค์ ตลอดจนพุทธศาสนิกชนผู้มีจิตศรัทธา ร่วมบริจาคจตุปัจจัยทำบุญ และร่วมเป็นเจ้าภาพพิธีถวายผ้าพระกฐินพระราชทาน โดยมียอดเงินบริจาคถวายโดยเสด็จพระราชกุศลจำนวน หนึ่งล้านสามแสนแปดหมื่นห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทถ้วน ในโอกาสนี้ได้จัดให้มีการมอบทุนการศึกษาให้แก่โรงเรียนในจังหวัดนครสวรรค์จำนวน สาม โรงเรียน ได้แก่ โรงเรียนพระปริยัติธรรม วัดวรนาถบรรพต โรงเรียนเทศบาล วัดวรนาถบรรพต และมหาวิทยาลัย มหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย วิทยาเขตนครสวรรค์อีกด้วย นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดไม่ได้ พลานิสงส์แห่งการถวายผ้าพระกฐินครั้งนี้ บริษัทรถไฟฟ้ารฟท.จำกัด ขอน้อมเกล้าน้อมกระหม่อม ถวายเป็นพระราชกุศล แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี พระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์ ขอพระองค์ทรงพระเจริญ เป็นฉัตรแก้วปกเกศอาณาประชาราษฎร์ตลอดไป รวมทั้งบันดาลให้ผู้มีจิตศรัทธาร่วมบุญกุศล มีจิตตั้งมั่นในความดีงาม ถึงพร้อมด้วยสรรพกำลัง ในอันที่จะบำเพ็ญคุณประโยชน์ต่อพุทธศาสนา และประเทศชาติให้เจริญรุ่งเรืองสืบไป